สเจอแรด ผมว่าผมไปลาบบาร์มาเล่น
อ่ะลิกเตอร์โลมไอแลนด์โลม
พี่ผมเริ่มเปลี่ยนแล้ว
ลิกเตอร์
ไม่นะพี่แรดออฟเลน เตอร์ลงแรดออฟเลน โอ้พี่ผมลืมอ่ะ เอาคันนิดมาก็จะไปร้านป่าสักหน่อย
โบสองตาติด
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี
As the year ends.
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
Engraving on gold and stone, inscribing my oath, promising eternal joy to the people, vowing to bring prosperity to the nation.
ของรถสวย
Taking the lead for the world, acting with integrity. As if
เราเราพี่เคยไป
taking the lead for the world.
เดี๋ยวไม่ได้อะ
ไอแลนด์ฟิกเกอร์ละ
อะไรพี่เกอร์อะไรพี่แรด
Creating a prosperous sea.
ใช่ สวยไอแลนด์โลม
ล้างรถพี่ล้าง
แลนด์โลมใช่ป่าวะ เฮ้ยไม่ใช่
ลิเตอร์ลิเตอร์ออกของโลม
Bringing peace to the jade-like ocean.
ผมว่าไม่น่าใช่แล้ว
ช่วยด้วย
Bringing peace to the
ผมจะแครี่ของ
มันแค่มา ป่วน
jade-like ocean.
An ally has been defeated.
Creating a prosperous sea.
ป่ากับ โลมเรา ไม่ขึ้นไปช่วยเวเลสแล้วหมาเมื่อกี้นี้
Bringing peace to the jade-like ocean.
เมื่อกี้โดนอะไร เอาเวเลสโดนเรา
A prosperous sea.
อ๋อโดนป่า
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ผมว่าก็น่าจะได้
Acting with integrity.
พอพอแต่ว่าแดงก่อน
Bringing peace to the jade-like ocean.
ของคาวอ อ้าวดาคอนเลือดน้อยดีกว่าเกือบแล้วเมื่อกี้
Stars stream like a tapestry.
An ally has been defeated.
แล้วอะไรก็สวย
Day and night, thinking only of
พี่เก็บบอลพี่เก็บบอลพี่ไม่กล้าเก็บพี่ไม่กล้าเก็บ
An ally has been defeated.
printing on mountains and rivers.
พี่เอาลิเตอร์พี่เดโก้
Creating
พี่สวยสวย
You have defeated an enemy.
ผมไม่ช่วยผมไม่ช่วย
โจมตี
ผมมาพี่หนึ่งมา
โอ้โห
ผมว่าเออไม่ทัน
Enemy ultimate.
นาตยามทิ่มหน้าโคตรแรง
แล้วต้องเกมระยะคือแบบแรงจัดแรงเวอร์รู้สึกว่าแลนโลหรือว่าลิเตอร์โล
ลิกเตอร์ แลนด์มันออฟเลน มัน ป่วน
Whatever is thought of must be achieved.
หรือแลนเล่นวาทุก เลนเหมือนที่ก็ว่าเป็นโลมแทนแล้วครับเนี่ย
Whatever is wished for must be accomplished.
Bringing peace to the jade-like ocean.
ผมจะช่วยไปเดี๋ยว
Acting with integrity. The landscape is like a painting
เปลี่ยนอัพหนึ่งนำดีกว่าลอง
of a prosperous world. Time to seal it with an imprint.
จะเป็น เอาไว้พรุ่งนี้
Acting with integrity. Calming the people's hearts. Bringing peace to the jade-like ocean.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
โอ้ยโอ โดโดนปิด
Bringing peace to the jade-like ocean.
เฮ้ยใครโทรมาว่าใครโทรมาตอนนี้ฮัลโหลสวัสดีครับฮัลโหลไม่ได้ยินเนี่ยใครโทรมาวะอ้าวแล้วไม่พูดแล้วเสียงสวัสดีเพื่อโทรหมูจะโทรวางไปก่อน
Taking the lead for the world.
ถูหมูเอสอะไรก็ไม่รู้เนี่ ย
Protecting all I survey.
จบละ
ไม่ถึงทางเดียว
Acting with integrity.
สี่นาทีแล้วอะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
เอ้ยเดเตอร์มาจากไหนเนี่ย
โอ้โห
You have been defeated.
วิกเตอร์มันเสียบกองหลังเราอะ
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
เอื้อ เดี๋ยวยิงแรง
Enemy double kill.
เรเตอร์ออกมาจากในคู่
The moon parts from the constellation.
อัปเดต Apple Watch อีกโอ้โหทำไมต้องตอนนี้วะเนี่ย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Has been defeated.
ของที่อะไร
Whatever is thought of must be achieved.
offlane เรามัน
Whatever is wished for must be accomplished.
ไหวไหมเพื่อน
Your tower has been destroyed. Your team has destroyed a tower.
ไอแลนด์มัน เอาหนักเหรอ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไม่เป็นไรมันน่ารำคาญ
For achieved.
นาคอน
Illuminating the earth
นาคอนลาบาฟี่
and imprinting on mountains and rivers,
อาร์ตไป
bringing peace to the jade-like ocean.
ว่าพี่เดี๋ยวผมดึงออกมาให้ครับตัวอยากอยากได้จับเกี่ยวอยากคาดเกี่ยว
ถอยก่อน
Why do I need eternal life when I can devote my life to serving the country?
ป้อมเลน มังกรของเราถูกโจมตี
Dwelling high with the North Star.
Creating a prosperous sea.
Acting with integrity.
Star stream.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
You have defeated an enemy.
เลือดของฉันเหลือน้อย
Taking the lead for the world.
เอาพี่เอาเลยพี่ผมผมผมจับคิวไว้อยู่
เจ็บหนักเจ็บหนัก
เลือดของฉันเหลือน้อย
พี่อะเจ็บหนัก
Enemy has been defeated.
เดี๋ยวพี่หนีไปว่าผมผมผมยื้อไว้อยู่
Holding my steel
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
มา แล้ว
You have defeated an enemy.
สวยจ้า ไปรีกัน
Everything is at peace.
แล้วเราไม่ยอมตายไงเราดื้อไง
Stars.
เออ
Day and night, thinking only of the people and the nation. I once made a promise in the Imperial Court.
ดีนะอัพ หนึ่งน้ำ
Even in distant lands,
ลดคูลดาวน์สามสิบ
I
เดี๋ยวได้ดูดเลือดลดคูลดาวน์สี่สิบเลย
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
อ๋อ ของแล้วนี่หว่า
เราเลี้ยวแข่งไว้เพื่อน
The long dam locks in the raging wave.
Enemy double kill.
The people's hearts are fortified
ลืมลืม ไปว่าเอาของ
inch by inch. What can heaven's wrath do?
เอา
Bringing peace, illuminating
เข้าใจแล้วครับเวล
Ultimate.
and imprinting on mountains and rivers.
เขาแค่รักคนเฉยๆครับเรา ฟิเตอร์
Creating a
เอาเอาแบบนี้เอาเรียบร้อยแบบนี้
An enemy has been defeated.
จอยครับ
นี่กำลังเบ่งพลังอุลตร้าแมนเลย เอ้ยจริงๆ skin อุลตร้าแมนมันต้องทำให้ตัวนี้นะทำให้โบนะ
ก็แบบสกิลอะไรนะงอคนหรือเปล่าซุปเปอร์ไซย่า
ถอย
เออได้อยู่ได้อยู่
An ally has been defeated.
เพื่อไซย่า
Heart in establishing one's destiny on
นะตัว โอ้ยเยอะเยอะสวยสวย
holding my steel and protecting the nation.
Enemy ultimate.
บ้าผมตาย สวยพี่เอามานะพี่
Onslaught.
ขอบคุณครับ
Double kill.
Taking the lead for the world.
พี่คิดว่าคิดเดี๋ยวจะแบบกดได้คิวดีหรือเปล่า
สวยจัด
Bringing peace to the jade-like ocean.
เดี๋ยวได้คิวเยอะไปเดี๋ยวเดี๋ยวป่า ไม่เกิด
Protecting all I survey. Creating a prosperous sea.
The moon parts from the
โอเคเราเรียกเราเราเรียกเรา
An enemy has
constellation.
สวย
been defeated.
อ้าวเราเรียก
The jade-like ocean.
เราจิตตาย
An ally has been defeated.
ยมยิงฟรี
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ใช่ พี่นาคอสพี่นาคอส
Your tower has been destroyed.
มันหล่อยอะดิ
I once aspired to rise through the ranks and become a high-ranking official.
ผมว่านาคอสมันอยู่แถวนี้
Now,
ระวังพุ่มไม้ด้วย
to be reduced to
พี่มันรวบผม ได้
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
รอยาครับแบบนี้
Dominating.
Taking the lead for the world. Acting with integrity. Bringing peace to the jade-like ocean.
Your team has destroyed a tower.
Calling the people.
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ไม่มันฟิกเลยวะ
เอาลิเตอร์มันจะเอา carry ผมอีกแล้วอ่ะ
ป้อมเลนกลางของเราถูก
An ally has
กูลิเตอร์เอา
โจมตี
been defeated.
carry ผมคาป้อมเลยเหรอ
Taking the
An enemy has been defeated.
พี่เข้ามาเลย
to the jade-like ocean.
ขอโทษครับแค่ที่ผมปกป้องคุณไม่ได้มันเล่นแบบขาป้อมไปเลย
สวย
Creating a prosperous
แขน
An enemy has been defeated.
Creating a prosperous sea. Taking the lead for the world.
เราให้เลยผมมีแล้วพี่นะผมมีแล้ว
Acting with integrity. Taking the lead for the world.
An enemy has been defeated.
เดี๋ยวเราเลี้ยวเราเราตึงเราป้อมเลย
Legendary.
เขาใกล้ตายพี่นะเขาใกล้ตายเราพาเรา
To the jade-like ocean.
โอ้เรื่องเต็มแล้ว
Acting with integrity.
ทำอะไรพี่ได้พี่ได้ได้ได้เอาได้
Taking the lead for the world.
เอาขาวป้อมเลย
เชี่ยแล้ว
Legendary.
ไม่
อุ้ยเกือบแตก
ได้
Team has destroyed a tower.
เกือบ
To the jade-like ocean.
นาเขาเขาบอกเอาเอากูจาวเลย
ไวโอไวโอ โอ้มันไปทำอะไรวะน่ะ
Bringing peace to the jade-like ocean.
An enemy has been defeated.
มังกรก่อนแล้วกัน ที่เหลือให้ทีมทำงาน
Ultimate. Your team has destroyed a tower.
เออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
Creating a prosperous
เราดาร์ค เยอะเลยเน้นรวยเน้นรวย
The skilled hand
How can the promise the heart
stars. The climate ever changing.
establishing one's destiny under heaven? Taking the lead for the world. Acting with integrity. Acting with integrity. Calming the people's heart. Taking the lead for the world. Acting with integrity. Bringing peace to the jade
โอ้โหแล้วโอ้แล้วใส่สวย
An enemy has been
เกือบ
ต้นเกมใส่เวเลสไปเยอะอะไอ้เชี่ยเอาดาร์กเฉย
defeated.
Acting with integrity. Taking the lead
โอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่ไม่ได้นี่ไม่ได้เออเรียบร้อยครับแบบนี้เอ็นจอยครับผม
Moving my
Has been defeated.
นาคอนาคอมันที่ดีครับ คนทำอะไรไว้นาคอ
Onslaught.
integrity. The jade-like
เจาะเกาะ
In ancient times,
โจมตีป้อมศัตรูเลย
An ally has been defeated.
อ๋อ เคียว
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
Your team has destroyed a
โจมตี
เคียวโซโล่ไวโอ
tower.
เทวดา
no work. Acting with integrity. Taking the lead for the world.
ทำไม
โจมตี เทวดา
Creating a prosperous sea. Acting with integrity.
ป้อมเลนกลางของเรา ถูกโจมตี
Taking the lead for the world. Illuminating the universe and imprinting on mountains and rivers.
พี่สวย
Legendary!
เอาลิเตอร์ต่อ
Jade like oath.
เอาต่อพี่เอาต่อได้ต่อพี่ได้รีเลือดด้วย
โอ้โหไอ้แรดต่อยตาย
Down.
ไอ้แรดต่อยมาวะไปดิ
Ultimate.
โยกไม่ทันว่ะ เอวหวานไม่ทันเลย
โอ้
Onslaught.
โอ้
น่าจะได้กลางหรือเปล่าเรา
ร่างกายของแบบ
Stream like a tapestry.
เราที่ตายคนเดียวอ่ะคิว
เกือบ
Dwelling high with the North Star.
ไม่จะได้อยู่แล้วจะจบได้หรือเปล่า ได้เดี๋ยวผมเอาแตกแดง
จบได้ถ้า carry ยังอยู่อ่ะ
มาแล้วสวยสวยสวยครับจบได้จบได้
The climate ever changing.
Your team has destroyed a tower.
โจมตีบ้านศัตรูเลย
จบได้นาคอยแล้วพี่
The skill the moon parts from the
ได้ไหมจบได้ไหม
ไม่
constellation.
ผมเอาดาวคอยแล้วผมไม่สนอะไรแล้ว
ได้รถหมดแล้ว
Shut
อ่า
ถอย
down.
เรียบร้อย
อย่างดีที่ได้ป้อมแล้วพอละ
Whatever is thought of must be achieved. Whatever is wished for must be accomplished.
อะไรไม่โอออกเกาะ เออออกเกาะ
For the world.
Shut down.
เอ้ยโดนโดนหน่อย
I once aspired
ขอเวทไปเลย
Shut down.
to become a high-ranking official.
ขอเวทเอา เกาะ
The climate ever changing.
Now, I only wish for my name and building my steel and
ป้อมเลนกลางของเรา
จะ
Ally has
ถูก
จบโอ้โหไบ
been
โจมตี
โอโดนขาพ่อไป
defeated.
แล้ว
You have defeated an enemy.
ไปนะพี่แล้วเขาได้ค่าเดียวสวยพี่สวยได้สวยได้
Double kill. Your tower has been destroyed.
For the world.
มันหิว
เพื่อนตายหมดเลยรถสวน
Acting with integrity. Taking the lead for the world.
แล้วเดี๋ยวแบบเอ้ยเอาเอ้ยเอานาตายากเลยพี่ผมดึงให้
Taking the lead for the world.
เอ้ยเอาเลยครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Ultimate.
เอาแล้วพี่เอา
ได้ได้ได้ถ้าเกี่ยวได้
Tower has been destroyed.
เอาทิตเตอร์ก็ได้วะไม่เอาเดี๋ยวทิตเตอร์วันนั้นเราขานเดินเดียว
เกี่ยวใครก็ใส่เลยโอ้โหเชี่ยแรดแม่
ผมบอกว่าผมเอา
ง
Taking the lead for the world.
เอาละเอาได้พี่เอาได้ดีไว้แล้ว
Illuminating the universe and imprinting on mountains and
An enemy has been defeated.
เอ้ย
ไว้แล้วพี่
Shut down.
จบได้ปะเฮล
ไปแล้วไปแล้วดีแล้ว
ถอย
เวลาดีครับดีดีสู้ทีมไม่ไหวสู้ทีมไม่ไหว เดี๋ยวผมจะเอาอ่ะคานะเอ้ยเดี๋ยวโซนาคอน
ไม่ได้คูลดาวสามวิ
กลับไปกันบ้านก่อน
ขอหนี เรียบร้อย
เรียกคลิปเลนมังกรที
An enemy has been defeated.
เรียบร้อยไหมนะ
เราเลี้ยวล
มันจะเรียกผมเอง เหรอนาคอนมาปีกทาง
Double kill.
เรียกทำอะไร เราเรียกใครว่าก่อนครับผมมาช่วยแล้ว
An ally has been defeated.
ได้ได้เอาได้เอาได้เราเรียกเอาได้
An enemy
ำเฮ้ยหมดเรียบร้อยไอ้แรดเกิดไอ้แรดเกิดเคคีป
เรา เรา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 
Double kill.
ไม่ทัน
ไม่ไหวเดี๋ยวผมล่าแววแบบ
ไบโอมายิงจบ
Whatever is thought of must be achieved.
สวัสดีครับทำไม
Whatever is wished for
stream ตอนบ่ายอ๋อเดี๋ยวตอนเย็นไม่ว่างไงไม่ได้ดูใน Facebook เหรอ ตอนเย็นพี่ไปธุระไงวันนี้ไม่ได้ไลฟ์ไงครับ
แล้ว
ก็เลย stream ตอนนี้
ไหว
เปลี่ยนเวลาวันนี้นะ
Your team has destroyed a tower.
ครับ
Victory!
สำรานแรงอะไรแล้วสำราน แรงคอมหรือยังขึ้นมาเล่นกับพี่ได้
อืม เอ็ม วีพี
Holding the seal.